วิธีสวดมนต์ของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สวดบทพระพุทธคุณ เกินอายุ1จบ อย่างเช่นอายุ 19 ปี ให้สวดมนต์เกินอายุเป็น 20 ปี เป็นการต่ออายุการสวดมนต์เริ่มต้นบทสวดมนต์มีดังนี้ 1. บูชาพระรัตนตรัย 2. บทกราบพระรัตนตรัย 3. นมัสการพระรัตนตรัย 4. ขอขมาพระรัตนตรัย 5. ถวายพรพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ 6. พุทธมงคลชัยคาถา พาหุง 7. ชัยปริต มหาการ 8. พระพุทธคุณ อิติปิโส เกินอายุ1จบ 9. บทแผ่เมตตาให้กับตัวเอง 10. ขออโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวร ตรงนี้เราสามารถพูดเองได้ 11. บทแผ่เมตตาเอาจิตปักตรงลิ้นปี่ 12. บทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ตั้งจิตตรงระหว่างคิ้วสวดมนต์จบแล้วขอพรให้กับพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย สามีภรรยาและลูกตามคำขอ สวดมนต์เป็นนิจ อธิษฐานจิต เป็นประจำ ทำให้จิตเราสงบ มีสมาธิ อานิสงส์ดีกับชีวิต อยู่ร่มเย็น เป็นสุข ครอบครัวมีความสุขและอบอุ่นลูกหลานเป็นคนดีตั้งใจทำความเพียร ด้วยความศรัทธาทุกวัน สาธุ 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 ค่ะ